แก้ว มีคนถาม มีคนถาม เลี้ยงลูกยังไงได้อย่างนี้ มีคนจะมาซื้อหนู มีคนจะมาซื้อหนู ฮะ ฮะ มีคนจะมาซื้อหนู ฮะ มอเตอร์ไซค์ทั้งคันหนึ่งเชียวนะ เอ๊ะ เอาดีหรือเปล่าเนาะ <laughs> ว่าไง เอ๊ะ วันนี้วันพระทำไมไม่ใส่ชุดขาว เสื้อผ้าอยู่ที่ใจ เขาให้พิจารณาตัวเอง ลดอัตราตัวเอง เขาเรียกชุดทำงาน ชุดออกงาน ชุดนอน ชุดละสังขาร ชุดอะไรดีจ๊ะ ลูกแก้ว เมียขวัญ อ๋อ เอาแค่ขี้เล็บให้แม่ แค่ดินออกให้หมดนะ คนเรา เงินวิธีหาเงินหาง่ายจะตาย แต่อย่าให้เงินมาบังจิตใจ สิ่งที่ทำยากที่สุดคือการใช้เงินเนี่ย ถูกไหม เพราะฉะนั้น สอนให้ทุกคนหาเงินเอง สอนให้ทุกคนตกปลา สอนผูกเบ็ด ผูกเบ็ดหาปลา ใช่ไหม ใช่ไหมลูกแก้ว หาเงินง่าย วิธีหาเงินน่ะง่าย แต่วิธีรักษาเงินเนี่ย ยาก ยิ่งคนใจอ่อน คนใจดี คนมีจิตอาสาเนี่ย โอนไวค่ะ โอนไว ใช่ไหมลูก โอนไว โอนไว ตอนนี้หยุดโอนแล้ว จะโอนก็แค่โลงศพ ใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ไหมลูก คนพอเข้าถึงรู้จักนะ อนุ